ตอนนี้ไป พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ อย่าให้ใจฟุ้งซ่านรำคาญ การปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านรำคาญไป มันเป็นทางไปสู่ทุกข์ ไม่ใช่หนทาง แห่งความสุข การทำใจให้หยุดให้นิ่ง นี่เป็นทางแห่งความสุข ต้องเข้าใจ คนเราจะเป็นทุกข์ก็เพราะจิตไม่สงบนั่นแหละ วิตกกังวลกับเรื่องอะไรต่ออะไร คิดมากเข้าไปก็ เป็นทุกข์ใจหลายเท่านั้นแหละ ใจก็อ่อนเพลีย เพราะฉะนั้นการ ฝึกใจให้สงบเนี่ย จึงชื่อว่า เราแสวงหาความสุขอย่างแท้จริง ความสุขอันจอมปลอมนั่น มันมีอยู่ทั่วไปในบุคคล เว้นเสียแต่พระอริยบุคคล ท่านไม่ติด ท่านไม่คล้อง บุคคลส่วนหลายนั้นมักจะคล้องอยู่ในความสุขชั่วคราว เหตุดังนั้นมันจึงไม่แสวงหาความสุข ที่แท้จริง ถ้าผู้ใดมาเห็นโทษแห่งความสุขชั่วคราว นั่นแล้วว่ามันเป็นสุขอันไม่ยั่งยืน ก็ได้เป็นสุขไปชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ไม่พอใจอยู่เพียงความสุขเท่านั้น ผู้ฉะนั้นแหละ จึงสนใจ ภาวนาทำใจให้สงบ นัตถิสันติปรังสุขขัง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า สุขอื่นยิ่งไปกว่าความสงบไม่มี ดังนั้นเราต้องมา ค้นหาความสุขที่แท้จริงตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ก็การทำใจให้สงบลงไปนั่นแหละ เป็นหนทางความสุขอันยอดเยี่ยม บุคคลผู้ตกเป็นทาสของตัณหานะ มันจะไม่พบกับความสุข อันเกิดจากความสงบนี้เลย เพราะมันอยากได้อะไรต่ออะไร ไม่มีสิ้นสุด มันถึงไม่พบกับความสงบสุขอันนี้ ต่อเมื่อผู้ใดมาเห็นโทษแห่งความอยาก อันไม่มีสิ้นสุดอันนั้นนะมันก่อให้เกิดทุกข์ อย่างนี้แล้วก็มาเพียรพยายาม ละความอยากในหัวใจ นั้นให้มันเบาบางออกไป จากจิตใจนี้ เรื่อยๆไป เมื่อความอยากมันเบาบางไปเท่าไหร่ ความสงบใจมันก็มีเข้าไปเท่านั้นแหละ เมื่อความสงบใจมีเท่าไรความสุขก็มีเท่านั้น อันเรื่องอย่างนี้ผู้ใด ทำผู้นั้นจึงรู้ได้ ผู้ใดไม่ทำความเพียรทางใจ ไม่ทำใจสงบก็ไม่พบกับความสุขอย่างที่ว่า ดังนั้นต้องลงมือทำด้วยตนเอง อย่าไปเกียจคร้าน การนั่งสมาธิภาวนา ถ้าผู้ใดมัวแต่เกียจคร้านเห็นแต่แก่หลับแก่นอน แล้วเช่นนี้นะ มันก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ ถูกกิเลสตัณหามันเผาจิตใจเอาเดือดร้อนอยู่ ทั้งกลางวันกลางคืน บวชอยู่ นึกว่าสึกออกไปแล้ว เราจะไปแสวงหาสิ่งที่ตนต้องการ เมื่อได้มาแล้วก็จะมีความสุข ไม่คิดอย่างนี้แล้วก็ถือมั่นในความคิดอันนั้น ก็สึกออกไป พอสึกออกไปแล้วไปแสวงหาสิ่งที่ตนต้องการ เกิดไม่ได้ขึ้นมา เอาก็ยิ่งเป็นทุกข์ใหญ่ ถ้าเผื่อว่าได้สิ่งนั้นมา แล้วอย่างนี้ ตัณหามันหาหยุดอยู่เพียงแค่นั้นไม่ ก็มันอยากได้อย่างอื่นขึ้นไปอีก หรือมันอยากได้มากขึ้นไปกว่านั้นอีก ตัณหามันหาหยุดอยู่ไหม มันอิ่มไม่เป็นตัณหานี่นะ มีแต่การทำใจสงบลงไปเท่านั้นมันถึงอิ่ม ความอยากนี่ เราจะไปแสวงหาวัตถุภายนอกมาป้อนมัน ให้มันอิ่มไม่มีทาง พระพุทธเจ้าจึงได้ทรง ตรัส แก่พญามารว่า ต่อให้บุคคลนั้นมีทองคำเท่าภูเขาลูกหนึ่งนี่ ไอ้ความตัณหาความอยากในหัวใจนั้นมันก็หาได้ลดน้อยลงไม่ มันก็ยังอยากได้อีก เท่ากันนั่นแหละ ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะจิตใจของคนเรา ลองผู้ใดพิจารณาตัวเองมันก็รู้ได้เองนะ อย่าว่าจะได้ของมากๆอันนั้นมา ได้ของบางสิ่งบางอย่างมาเท่านี้แหละ พอได้มาแล้วอย่างนี้โอ้ของสิ่งนี้ว่าถ้าได้มาอีกนั้นจะดีไหมเพราะว่า มันคิดขึ้นในใจอยู่อย่างนั้นแหละ อันนี้เรื่องของตัณหามันไม่มีสิ้นสุด ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสั่งสอน ให้พุทธบริษัททวนกระแสตัณหา ทวนกระแสแห่งความอยาก ให้กลับเข้ามาหาจิตใจนี่ ว่า ความอยากนี่ มันจะสิ้นสุดลงกันที่ไหนตรงไหน ในเมื่อเรารู้เลยแล้วว่าความอยากมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ มันก็ทุกข์จริงๆอย่างนี้ ก็ตัณหาจะสิ้นสุดลงก็เพราะเราไม่อยากพูดกันง่ายๆ เพราะห้ามจิตไม่ให้มันอยาก ได้แก่เพ่งจิตให้เข้าถึงความสงบ ละอารมณ์ภายนอกเสีย มาเพ่ง ร่างกายนี่เป็นอารมณ์อยู่ภายใน เมื่อเห็นร่างกายนี่เป็นของแตกของดับของเน่าของเปื่อย ของไม่สะอาดโดยประการต่างๆแล้วอย่างนี้ จิตใจมันก็คลายความกำหนัดยินดีลง นั่นแหละ การที่จะทำตัณหาให้มันเบาบางลงไปนะ ตัณหามันจะมากขึ้นได้ ก็เพราะมัน อยากได้วัตถุสิ่งของอะไรต่ออะไรมา บำรุงบำเรอร่างกายอันนี้นะให้มัน สุขสบายไป ให้มันล่าเริงบันเทิงไป บำรุงทั้งร่างกายทั้งจิตใจด้วย ใจก็มองเห็นว่า เมื่อได้รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนั่นมาแล้ว ตนก็จะมีความสุข ดังนั้นมันจึงได้ใช้กายแสวงหาไป ใช้วาจาแสวงหาไปสิ่งที่ต้องการ นั่นแหละเราจับต้นเหตุให้มันได้ ต้นเหตุแห่งความทุกข์ใจนะมันอยู่ตรงนี้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราก็ มาภาวนา ห้ามจิตไม่ให้มันอยากได้อะไรต่ออะไรเข้าไป ให้มันสงบความอยากลงไป บางคนก็อาจจะว่า อ้าวถ้าใจไม่อยากอะไรแล้วอย่างนี้ก็ ไม่จำเป็นต้องรับประทานอาหาร ไม่ต้องทำการงานหาเงินหาทองอะไร อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น อันที่ให้สงบระงับ ความอยากอันมีประการต่างๆลงเนี่ยหมายความว่า มันอยากเกินขอบเขตไป เกินบุญเกินวาสนาของตนไป บุญวาสนาของตนที่ได้ทำมาแต่ก่อนมีเท่านี้ แล้วก็ การแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง ในโลกอันนี้มันก็ได้มาเท่าที่ บุญเรามี บุญบันดาลให้ เท่านั้นแหละ จะให้ได้หลายกว่านั้นไปไม่ได้ เพราะว่าบุญเก่าที่ตนทำมาแต่ก่อนนั้นมันมีน้อยไป นี่ในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าสอนให้คนเรานั้นเห็นแจ้งในบุญในบาปอย่างนี้ ว่าชีวิตของคนเราน่ะ มันเกี่ยวข้องกับบุญและบาป ที่ตนกระทำมา ต้องให้เข้าใจอย่างนั้น ไม่ใช่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆภายนอก ไอ้ความสุขความทุกข์หรือว่าการเกิดเป็นรูปเป็นนามอันนี้ขึ้นมา นี่ ก็เพราะอาศัยตัณหาความอยาก ในจิตใจนี่เองแหละ มันอยากเกิดอีกอย่างนี้นะ เหมือนอย่างบางบุคคลบางคนนะ ทำบุญกุศล ลงไปแล้วก็อธิษฐาน เกิดไปชาติใดภพใดขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวย เงินทองเข้าของ อย่าได้อดอย่าได้อยากอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไป เมื่อตั้งปณิธานลงไปอย่างนั้นแล้ว เกิดไปชาติหน้าบุญกุศลไป ตกแต่งให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของมาแล้วมันก็หวงสิปะนี้นะ หวงแหน ไม่ปรารถนาอยากจะใช้จ่ายอีกซ้ำไปเลยอย่าว่าแต่จะให้ผู้อื่นเลย แม้แต่ตัวเองจะใช้จะจ่ายก็ ไม่ยอมใช้จ่าย ใช้จ่ายก็ใช้ แบบประหยัดเต็มที่ ไม่สมกับฐานะที่ว่าร่ำรวย นี่โทษแห่งตัณหาความ อยากอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ในของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน เรียกว่ามันมีความเห็นผิดก็ว่าได้นะไป ยังได้ยึดถือในของไม่เที่ยงไว้ ทำบุญกุศลอันใดก็ปรารถนาให้ได้ของไม่เที่ยง มาเป็นที่พึ่งที่อาศัย บุญกุศลนี่มันเป็นกลางนี่ แล้วแต่จิตมันต้องการน้อมไปยังไง บุญกุศลมันก็แต่งให้อย่างนั้น เมื่อมันแต่งให้มาแล้วมันไม่เป็นไปตามใจหวังคือมันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน มานี่จิตใจก็เศร้าโศกแล้ว คับแค้น เช่นไฟไหม้บ้านบอก น้ำท่วมนาตาเข้าตายหมด อะไรวันนี้นะโจรมาปล้นเอาหมดเนื้อหมดตัวไปหมดนี้ นั่นเรียกว่าความผิดหวังในสมบัติ บุคคลไม่ได้ภาวนาไม่รู้เท่าความจริง ของความเป็นมาแห่งชีวิตเนื่องด้วยกรรมด้วย วิบากกรรมดังกล่าวมาแล้วนั้นก็เป็นทุกข์แล้ว เดือดร้อนกัน อันผู้ที่ได้ภาวนา ได้พิจารณาเห็น เหตุเห็นปัจจัยของรูปของนามของชีวิตนี้แล้ว ก็จะไม่หวงแหนชีวิตนี้ จะปล่อยวางตามยถากรรมตามเรื่องของมัน แต่ปล่อยวางแล้วก็ยังเลี้ยงมันอยู่นั่นแหละ แต่ในใจนะปล่อยวางไว้ตามสภาพ เหมือนอย่างบุคคลอาศัยผ้านุ่งผ้าห่มอย่างนี้แหละ แต่ถ้าผู้ไม่มีปัญญามันก็ยึดถือเอาผ้านุ่งผ้าห่ม เอาเครื่องประดับต่างๆนี่ ในใจนั่นนะถือว่าของเรา เอ๊ะผ้าของเราผู้นี้สวยเหลือเกิน นาฬิกาข้อเหลือนี่แม่สวยจังราคา แพงแล้วก็เดินตรงดี สร้อยหู สร้อยคอตุ้มหู แหวนเพชรอะไรหมดนี้นะ เมื่อเอาใส่เข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าสวยงาม จิตใจก็ติดข้องอยู่ ในสมบัติเหล่านั้น เหตุที่มันจะติดข้องอยู่ในสมบัติเหล่านี้ ก็เพราะมันคล้องอยู่ในร่างกายนี่ก่อน มันสำคัญว่า ร่างกายนี่สวยงาม ถ้าได้เครื่องประดับประดามาตกแต่งเข้าไปแล้วยิ่งสวย มันหาได้หวนได้นึกถึงไม่ว่า ร่างกายนี่มันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน แม้ว่าจะประดับประดามันเท่าไร มันก็ไม่ยั่งยืนอยู่ให้ มีแต่มันชำรุดทรุดโทรมไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิดเลยคนส่วนมากนะ เหตุนั้นน่ะ จิตมันยังติดจึงคล้องอยู่ อย่างนี้ แล้วสมบัติต่างๆในโลกอย่างที่ว่ามานั่นแหละ หาได้มาแล้วใช้ไปจ่ายไปก็หมดไป แม้บุคคลนั้นจะหวงยังไงก็ตาม ถ้าโจรขโมยมันรู้ว่าคนนี้แหละหวง ทรัพย์สมบัติมากมันยิ่งไปปล้นเอา ถ้าคนใดบริจาคทาน อยู่บ่อยๆสมฐานะ จนว่าคนทั้งหลายได้รู้ว่าเป็นฐานะบดี ผู้เป็นใหญ่ในทาน โจรผู้ร้ายมันก็ นับถือ คนผู้ใจกว้างขวางเผื่อแผ่อย่างนั้นนะ โจรผู้ร้ายมันก็ไม่ไปรบกวน เท่าที่สังเกตเห็นมาแล้ว โจรผู้ร้ายนี่มันไปเที่ยวจี้เที่ยวปล้น ตั้งแต่คนตนีหวงแหน คนไม่ทำบุญบริจาคทาน นั่นแหละ คนตนีเหนียวแน่น มักจะถูกจี้ปล้นเป็นส่วนมาก เนื่องจากว่า โจรผู้ร้ายนี่มันก็ ใจบุญของมันก็มีอยู่ใจบาปก็มี ไม่ใช่มีแต่ใจบาปอย่างเดียวอะ ถ้ามันคิดเห็นว่าคนนี้แหละ เป็นคนใจบุญสุนทานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แก่คนยากคนจนทนุบำรุงวัดวาศาสนา ถ้าโจรคนใดมันรู้ประวัติความเป็นมาของผู้นั้นนะ แม้ผู้นั้นจะมีเงินมากมายโจรมันก็ไม่ร่วงเกินนะ ไม่จี้ไม่ปล้น ก็พอมีอยู่ในโลกนี้นะ นี่แหละ โทษแห่งความ อยากความปรารถนาโทษแห่งความยึดถือมั่นถือมั่น ไว้ ในสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน เต็มไปด้วยทุกข์ภัยอันตรายต่างๆอย่างนี้ สมบัติอันใดถ้าบุคคลได้ เอามาบูชาพระพุทธศาสนาเนี่ย ท่านเรียกว่า บุญนิธิ บุญนี่มันฝังอยู่ในจิตใจนี่ ไม่ใช่มันมีรูปร่างอะไร มันฝังอยู่ในจิตใจนี่ตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้ โจรลักเอาไปก็ไม่ได้ ปลอดภัยดี แล้วก็เป็นสมบัติติดตามไปทุกแห่งทุกหน เมื่อหากว่ามีมากพอ ตายลงแล้ว กุศลสมบัติเหล่านี้ก็ เป็นยานพาหนะรองรับอดวงจิต ไปเกิดที่สุขสบาย ในเมื่อสร้างบุญกุศลยังไม่เต็มมันก็ เข้าสู่นิพพานยังไม่ได้ ก็ต้องไปที่สุขเกิดที่สุขสบายแหละคนมีบุญนะ เหมือนอย่างคนมีเงินอย่างนี้แหละ คนมีเงินนี่มีเงินมากมากพอ ไปซื้อเอาบ้านที่เขาสร้างไว้สำเร็จรูปแล้วนั่นนะ ราคาไม่เกี่ยงเลยว่ามา พอเงินมี ชอบหลังใดสวยงาม ตามความประสงค์ต้องการ ก็ซื้อเอาได้เพราะมีเงิน แล้วก็ขึ้นอยู่สบายสบาย อันนี้ฉันใด บุญกุศลที่บุคคลทำเมื่อมีบุญมากสักอย่างเท่านั้นนะ ต้องการสิ่งใด บุญกุศลก็ตกแต่งให้ เหมือนอย่าง บุคคลผู้ ละโลกนี้ไปเกิดในสวรรค์ในโลกหน้านั้น คนมีบุญมากถึงได้ไปเกิดสวรรค์ บัดนี้เมื่อต้องการสิ่งใดมา บุญกุศลก็เนรมิตให้ ไม่ต้องไปแสวงหาให้ลำบาก แต่ว่า บุญกุศลมันก็อำนวยให้แต่เท่าที่บุญ ผู้นั้นทำไปแต่มนุษย์โลกนี้เท่านั้นนะ มันก็มีขอบเขตเหมือนกันไม่ใช่ว่า อยากได้อะไรบุญจะแต่งให้ทุกอย่างไป ไม่แต่งหรอกถ้าหากว่าสิ่งใดที่ตนไม่ได้ทำมา อย่างนี้แล้วก็มันจะไม่เกิดให้เลย บุญกุศลมันก็ดลบันดาลให้เกิดได้อยู่ในวงจำกัดเท่านั้นเองนะ อันนี้ มันต้องพิจารณาให้เห็นโดยเหตุผลด้วยตนเองนะ เรื่องอย่างนี้มันเชื่อยาก ถ้าบุคคลไม่ได้พิจารณาเห็นด้วยตนเองนะ ล่อแหลมต่อ ความ คัดค้าน ต่อความติฉินนินทา ต่างๆทีเดียวแหละ ว่าเอาเรื่องไม่ จริงไม่จังมาพูดสู่กันฟัง อะไรหมดเนี่ย ไอ้ผู้พูดนั้นไม่หวั่นไหว เพราะว่าพูดตามตำรา ไอ้เรื่องอย่างนี้เราจะหนีจากตำราไม่ได้ ในตำราท่านพรรณนาไว้ ในไตรโลกวิถานนั่นนะ มันเป็นอย่างนี้เป็นจริงนะนะ เช่นอย่างเทวดาตายเนี่ย โดยอาศัยเหตุสามประการนะ หนึ่ง โกรธจัด ก็ตาย สอง บุญหมด ก็ตาย สามอายุหมดก็ตาย นี่ เทวดาตาย มีโรคสามประการนี่ บีบคั้นเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เทวดา ขี้โกรธก็มีบนสวรรค์นะ ก็ดูแต่คนละบางคนเอาไว้ ในโลกนี้นะ ทำบุญสุนทานรักษาศีลอยู่ แต่ก็ยังโกรธอยู่นั่นนะจิตใจนะ ยังละความโกรธไม่ได้ นี่แหละ แต่บุญที่เพื่อนทำมันยังมีมากพอจะส่งไปสวรรค์ได้ ก็ไปสวรรค์ ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่สวรรค์ก็ไปโกรธอยู่สวรรค์นั่นแหละ เรียกว่ากิเลสนี่นะแม้จะไปเกิดที่ไหนมันก็ติดตามไป มันเป็นอย่างนั้นส่วนบุญก็บุญไปส่วนบาปก็บาปไป นี่ ดังนั้น การภาวนานะ ก็ต้องพิจารณาให้มันรู้แจ้งในเรื่องบาปเรื่องบุญนี่แหละ นอกจากที่เราจะรู้แจ้งในธาตุสี่ขันธ์ห้าแล้ว ก็มารู้แจ้งในเรื่องบาปเรื่องบุญ ซึ่งมันมีจริงๆเพราะว่าเราทำมันนี่ นั่นเลย คันผู้ใดละบาปเสียแล้วก็รู้ เมื่อภาวนาลงไป บาปห้าประการนั้น เราได้ละมาแล้วอย่างนี้ก็รู้หรือว่าละได้เป็นบาง อย่างบางอย่างละไม่ได้ก็รู้ นี่แหละ บุญกุศลเราได้ทำมา ให้ทานก็ได้ให้มารักษาศีลก็ได้รักษามา ก็รู้ ผู้ภาวนานะ รู้ว่าเรามีศีล หรือว่าศีลมันด่างพร้อยบางสิ่งบางอย่าง ก็รู้ หรือว่าศีลมันขาด บางข้อ ก็รู้ เมื่อรู้แล้วก็สมทานคืน สำรวมระวังจิตอธิษฐานจะไม่ล่วงเกินจะไม่ทำ ผิดศีลข้อนั้นเด็ดขาดต่อไป ก็ตั้งใจอธิษฐานคืนอย่างนี้ แล้วศีลมันก็มี แม้ว่าไม่ได้ไปรับกับพระ ศีลก็มีได้ เพราะศีลอยู่ที่เจตนาวิรัตละเว้นนะ ไม่ใช่อยู่เพียงแค่คำสมาทานเท่านั้น ในใจนั่นตั้งเจตนาลงวิรัตละเว้นจริงๆถึงไม่ได้สมาทานกับพระก็เป็นศีลได้ ถ้าใครรู้จักตัวศีลแล้วนะ ถ้าไม่รู้จักตัวศีลก็อย่างว่ารักษาศีลก็ไม่คุ้มละ ปล่อยให้ศีลนั้นเสียหายไป เหมือนอย่างบุคคลได้เงินมาแล้ว รักษาไม่ดี เก็บงำไม่ดี เช่นนี้เงินทองนั้นมันก็หายไป ใครไม่เห็นเข้าก็หยิบฉวยเอาไปเลย อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ บุญที่บุคคลกระทำในโลกนี้ คันเมื่อรักษาบุญไว้ไม่ได้ กิเลสแล้วมันก็มา บีบคั้นออก ให้บุญเสื่อมไปจากจิตใจนี้ การที่บุคคลรักษาบุญไว้ไม่ได้ ก็เพราะปล่อยให้กิเลสนั่นแหละมาครอบงำ จิตนี้ ดังนั้นกิเลสบาปธรรมนั้นมันจึงมา รบกวนนะบุญกุศลที่ตนได้สร้างขึ้นมา ให้ตั้งอยู่ไม่ได้ ต้องเสื่อมไป แต่คันละกิเลสออกไปแล้ว บุญกุศลก็กลับคืนมา ไม่ใช่มันหายขาดไปเลยไม่ใช่ เพราะว่าบุญมันอยู่ที่ใจอย่างที่ว่ามานั่นแหละอย่าไปทิ้งใจนี่ ก็เมื่อเราทิ้งบาป อย่างนี้นะมันก็พอใจในบุญบุญก็เกิดขึ้นมา คันบุคคล ไปพอใจในบาปแต่มันก็ทิ้งบุญนะ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เราจะเอาพร้อมกันทั้งสองอย่างไม่ได้ มันเกิดขึ้นคนละคราวกันเรื่องบุญและบาปนี่นะ ดังนั้นต้องภาวนาพิจารณาให้มันเห็น ถ้าบุคคลใดมา รู้บาป เพียรพยายามสำรวมกายวาจาใจ ไม่ทำบาปต่อไป ในบาปที่ได้ลุ่มหลงทำมาแล้วก็อธิษฐานใจละ ขอให้บาปนั้นหมดไปสิ้นไป จากจิตใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเห็นโทษมันแล้วเรื่องบาปเนี่ย เมื่อแล้วไม่ทำมันอีกต่อไปแล้ว ด้วยอำนาจแห่งความสัตย์ความจริงอันนี้ ขอให้บุญกุศลมั่นอยู่ในจิตใจของข้าพเจ้า อย่าให้ข้าพเจ้าได้หลงเห็นผิดเป็นชอบไปจากบุญจากกุศลนี้ อธิษฐานในใจลงไปอย่างนี้มันก็อย่างว่านั่นแหละ บัดนี้มันก็เห็น แจ้งในใจด้วยตนเองนะบัดนี้ ตนเองละบาปใดก็รู้ ตนเองสั่งสมบุญกุศล ให้เกิดขึ้นในใจก็รู้ ตนเองพิจารณาเห็นขันธ์ทั้งห้านี้เป็นทุกข์ก็รู้ พิจารณาเห็นว่าตัณหาเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ก็รู้ เมื่อรู้แล้วตัณหานี่พระพุทธเจ้าสอนให้ละ เราก็กำหนดใจละความอยากความปรารถนานี่ให้เบาบางไปเรื่อยๆ ส่วนความทุกข์นั้นไม่หาย แม้บุคคลจะรู้แจ้งอย่างไรก็ตาม ในเมื่อขันธ์ห้านี้ยังมีอยู่ตราบใด ความทุกข์ก็มีอยู่ตราบนั้น ก็กำหนดรู้ไปอย่างนี้แหละ นะ รู้ไปอย่างนี้มันก็ทำให้ กิเลสตัณหามันเบาบางไปจากดวงจิตสิ เพราะจิตไม่ยึดถือเอามันนี่ จิตนั้นก็มีกำลัง เข้มแข็ง ด้วยบุญด้วยกุศล เราเอาบุญเป็นกำลังนะ อย่าไปเอาบาปมาเป็นกำลัง นี่แหละ เมื่อเราเอาบุญเป็นกำลัง บุญกุศลมันก็ กำจัดกิเลสบาปธรรม ให้เบาบางออกไปจากจิตใจ